วันนี้เราก็จะพามาชมนะครับ อ่าเขาเรียกอะไรอ่ะ สระเลี้ยงปลาของเราครับ ขนาดเกือบ หนึ่งไร่ ตอนที่ขุดนี่คือขุดหนึ่งไร่นะหนึ่งไร่นิดๆแหละ แล้วทีนี้คือดินมันสไลด์ลงครับ ช่วงที่ฝนตกมันก็เลยเหลือแค่นี้ครับ เป็นแอ่งกระทะ เนื่องจากดินที่นี่เป็นดินทรายครับ ก็เดี๋ยวมาดูครับว่าเลี้ยงบ่อดินทรายเนี่ย มันจะออกลูกดกขนาดไหนนี่ครับ ที่เห็น อืมนะลูกเอ้า เต็มเลยนี่ตัวใหญ่นี่นี่นี่ใหญ่สุด นี่ รอเลย เต็มขอบอะเนี่ยริมขอบเนี่ยเพียบเลย นี่นี่นี่เริ่มมาแล้ว น้องไซส์ไซส์ยังไม่โตมากไซส์ยังเล็กๆไง เล็กๆน้อยๆเพียบ ตัวใหญ่ก็มาดูดมือ น้องชอบมาเล่นกับคนนะ เดี๋ยวให้ดู อืม โอ้นี่ตัวใหญ่ตัวใหญ่จัดอ่ะ นี่นี่มาเล่นด้วยแล้ว อืม อืม โอ้ อืม โอ้ นี่ อืม